สวัสดีครับผมโกจัง เจ บี ครับผม
มันยิ่งกับสวนสัตว์
วันนี้
นะตั้งแต่ทำสลิงโขนไปนู่น
พามาดูเบื้องหลัง
อะไร
เอ็ม วี เพลงจูบลาครับผม
อู้ลืมมาล่มมา
ครับรถสาธิตการยิงสาธิตครับผมแม่นที่สุด
อันนี้นักแสดงเตรียมตัวอยู่ครับ อันนี้นี่ครูเพลงผมครับครูบอยครับผม
สวัสดีครับอย่าขยับนะครับไม่งั้นผมยิงตัวตายนะครับอย่านะครับ
อันนี้ครูเพลงผมครับผมแล้วอันนี้
โอนแล้ว
ครับสวัสดีครับอัลเทลา เจ บี Channel ครับ มาร่วมคลิปถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงจูบลาของอาจารย์ปุ้ย เจ บี นะครับ
ตอนที่
ค่าย เจ บี Record
ตอนที่เอากันเนี่ย
จานขวัญนะครับผม
อยู่กระท่อมนะตอน
จานขวัญ เจ บี ลอยซี่
สวัสดีครับอาจารย์บอย
ตัวโกงครับ
ตากล้อง
ตัวโกง
คัดอย่างเดียวคัดคัดคัดอย่างเดียว
อันนี้
พี่หน่อยพี่หน่อยพี่หน่อย
คนบ้าครับ อันนี้ทีมงานนะครับ
สวัสดีครับ
คอนวอยครับ
ผมผมกับเพลงผมกับถ่ายงาน เอ็ม วี เพลงจูบลาของปุ้ยเจบีครับ
จะช่วยเหลืออยู่ครับผมแต่ว่าผมคงไม่มีเงินซื้อให้นะ
อันนี้ผู้ใดนี่
เหลือหาวิธีช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ผมยังติดงานเยอะอยู่
อันนี้
สวัสดีค่ะ แม่มารพาหิวค่ะ หรือทราย เจ บี Channel
พี่สาย เจ บี นะครับผม อันนี้
เขาฝากช่องหน่อยสิ
จันซ่าเจบีครับผม
จันซ่า เจ บี
เอาฝากฝาก
ฝากช่อง
ไอ้ทิ้งมามามา
ฝากฝากฝากซ่องฝากซ่อง
ซ่อง
ฝากซ่องเนี่ยค่ะ
ช่อง
อ๋อช่อง แม่มารพาหิวค่ะทาง
อะไรนะ
ยูทูบนะคะ แม่มารพาหิว
แม่มารพาหิวครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนช่องแล้วเปลี่ยนช่อง
เปลี่ยนช่อง
เปลี่ยนชื่อ
ครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องฝากแล้วมั้งเลยแล้ว
ฝากเถอะ
ได้แล้ว
ปุ้ยเจบี Channel ฝาก
ปุ้ย เจ บี นะครับผมตอนนี้ผ่านพัน sub แล้วนะครับ
พระเอกไหมไปดูพระเอก
นี่พระเอก
ขออนุญาตให้เขายังเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
อันนี้
ผมถึงตัวมาเลยครับผม
อันนี้นางเอกครับ หลานน้องน้องผมเองครับ
เปลี่ยนตัว
เฮ้ยใครวะเนี่ย
เสื้อแดงนี่เหรอทำไมเสื้อแดงเนี่ยใครบอกเอาคนนี้มาฮะใครพามาเล่นงิ้วเนี่ยฮะ
ดูดิเฮ้ยมันไม่ใช่ละครลิง
นะ
เขาถ่าย เอ็ม วี กัน
มึงมาทำไมไอ้ลิงตัวเนี้ย
เฮ้ย
ทำไม
ไอ้นี่อ้วน
ทำไมไอ้นี่โอ้โห
ไรดั้งไรดั้งแบบนี้ค่ะ
คนคอมเมนต์มาเยอะเลยอ่านไม่ทัน
อันนี้นางเอก เอ็ม วี นะครับ น้องโปโปนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ อันนี้ใคร
สวัสสวัสดี
แม่มึง
ท่านผู้ชมหน่อยจ้ะนางเอกก็นี่นางเอกนะครับนางเอก เอ็ม วี ครับผม
อะไรกับหนังใหม่ครับคือหนังหนังอะไร
เอ็ม วี เอ วี เอ วี
โอเคมาแล้วเข้าเดี๋ยวดูแสงก่อนฉากนี้คือเป็นฉากที่เล่นเอาออกมาจากมุมกล้อง
นับนับในใจแค่ประมาณสามครั้งเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวพี่จะจับ
หลังอย่าเพิ่งย่อนะอย่าเพิ่งย่อนะ
ไม่ตอนนี้อย่าเพิ่งล้มเอาโยกธรรมดาก่อนโยกแบบเล่นธรรมดาก่อน
ธรรมดา
แปลงธรรมดานะ
ยกขาลอยพื้นเลยเออยก
เต็มเร็วจัง
สวัสดีครับผมอาลังเจบี Channel ครับพี่น้อง น้องชื่ออะไรนะครับ น้องโปโปค่ะ น้องโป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 น้องโปโป
นี่ผมโปโป้ครับ
หมายิ่งแล้วไปแย่งซีเขาตลอดเลยใจก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ปากกู
อันนี้ก็ขัดเขาตลอด ประกาศกับพี่ขวัญล้มลุกไม่ขึ้นหรอก
ใครก็ได้ปิดบลูทูธเลย
หน่อย
ทุกคนปิดบลูทูธเลย
ปิดบลูทูธหรือยัง
ปิดบลูทูธทุกคนเลย
ที่ปิดไลฟ์สดให้หน่อย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกเข้าไป ขวางคอย เออชี้หน้า ไปเดินออกมา จำไม่ได้ได้ยังไงจำจำไม่ด้วย ล้มนั่งลง ไป ครับอ่ามาเล่นเหมือนเดิมนี่
เป็นยังวะ เสานักหนาเลยวะเอ้ยเป็นว่ายังเอ้ยก็มาเร็ว
โอ้ย
เศร้านี่ก็ดอกเดียว
เพลงอะไร
โอ้ยจูบลาจูบลา
ใครนักร้อง
โอเคครับผม
จูบลา
ครับเราแกล้งหลังครับผม ฉากครับผม
ไม่มีในฉาก
ไม่มีในฉากครับ
ไม่ใช่
เบื้องหลัง
จริงๆก็จะแจ้งใจขวัญ
จ่ายมาดิ
อ้าว
เท่าไหร่บอกจะให้คนละสองร้อย เอ้า
จริงจริงแจ้งแจ้งใจขวัญนะ ผมผู้สาวบอกกำลังว่าไอ้ลบออกดูแล้วไอ้ลบเลย แต่ว่าใจขวัญบ่ลงบ่มีใบซอยบ่เว้ยไปกันสองสามคนโอ้
คลิปนี้คลิปแกล้งครับผมไม่มีในฉากครับ
แล้วก็สุกแล้วเรียนนี้ออก
ท่านลูกเป็นไงครับ